ยังเป็น exercise ทู อยู่นะครับ แบบเดิมคือเปลี่ยนให้เป็นประโยคแบบ future simple tense นะครับ ข้อที่ สี่ โจทย์ให้มาว่าอะไรครับ Her friend bought a present for you อ่า นี้ยากแล้วหน้านี้นะครับ ก็คือเอ่อเพื่อนของเธอซื้อของขวัญให้คุณนะปัญหาของข้อนี้ก็คือ bought ตัวเนี้ยเป็นกริยาช่องสองแปลว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แต่เวลาเราจะเปลี่ยนกลับมาให้เป็น future simple tense เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเราต้องแปลงกลับมาเป็นกริยาช่องหนึ่งถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นหน้านี้ก็จะยากสำหรับหลายคนก็คือเราเข้าใจเรื่องกริยาช่องหนึ่งช่องสองช่องสามแล้วหรือยัง หรือว่าเราท่องได้มากน้อยแค่ไหนแล้วหรือยัง โอเคนะอ่า bought เป็นกริยาช่องสองของคำว่าอะไรครับกริยาช่องหนึ่งคือคำว่า buy อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะแปลงได้ว่าแปลงเป็นอะไรครับ Her friend will buy a present for you เสร็จเฮ้ยครูบังนะอ่าก็คือเพื่อนของเธออาจจะซื้อของขวัญให้คุณโอเคนะอ่าข้อห้าเช่นเดียวกันเลย ข้อห้า Sasha นะ Sasha Sasha met him at the bus stop ก็คือซาชาเจอเขาที่ป้ายรถเมล์นะ met ตัวนี้เป็นกริยาช่องสองของคำว่าอะไรครับ ของคำว่า meet ฉะนั้นแปลงให้เป็น future simple tense ก็จะเป็น Sasha will meet him at the bus stop เสร็จโอเคนะ ต่อครับ ข้อหกนะ ข้อหกประโยคได้ว่า they carry many books to the library นะ they carry many books to the library นะ carry ตัวนี้เป็นกริยาช่องสองอีกแล้วนะ แปลว่าพวกเขาแบกแล้วกันเนาะ <laughs> นะ ก็คือแบกหนังสือจำนวนมากเลยไปที่ห้องสมุดนะหิ้วแบกพกได้ทั้งหมดอะนะแต่เนื่องจากหนังสือมันเยอะนะ เอาแบกแล้วกันนะ แปลงกลับมาให้เป็นกริยาช่องหนึ่งก็จะเป็น they Will carry อ่าข้อนี้เราเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เพื่อทำให้มันเป็นอดีตฉะนั้นอยากให้มันกลับมาเป็น verb ช่องหนึ่งเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันก็ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็น y แล้วที่เหลือก็เป็น many books to the library เสร็จโอเคนะครับ